สวัสดีครับพี่น้องคริสเตียนในสารธรรมเขื่อน Kaem Ling และก็พี่น้องที่เข้ามารับพระพรในเฝ้าเดี่ยวกับอาจารย์โสพลด้วยกันนะครับ ก็อยากให้พี่น้องมีเวลาที่จะสงบใจอธิษฐานส่วนตัวกับพระเจ้าสักพักหนึ่งหยุดเทปไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวกลับมาฟังด้วยกันต่อนะครับ วันนี้พระคำสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดนะครับ เนื้อความมีดังนี้นะครับมีทั้งหมดแปดข้อด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์จะถวายโมทนาขอบพระคุณพระองค์ด้วยสิ้นสุดใจของข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะร้องเพลงสดุดีถวายพระองค์ต่อหน้าบรรดาพระ ข้าพระองค์กราบลงตรงมายังพระวิหารศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ และถวายโมทนาพระคุณแก่พระนามของพระองค์ เพราะความรักมั่นคงและความสัตย์สุจริตของพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเชิดชูพระนามและพระวจนะของพระองค์เหนือ สารพัด ในวันที่ข้าพระองค์ร้องทูล พระองค์ได้ทรงตอบข้าพระองค์ พระองค์ทรงเพิ่มกำลังจิตใจของข้าพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า บรรดาพระราชาแห่งแผ่นดินโลกจะสรรเสริญพระองค์ เพราะท่านเหล่านั้นได้ยินพระวจนะแห่งพระโอษฐ์ของพระองค์ และท่านเหล่านั้นจะร้องเพลงถึงพระมรคาของพระเจ้า เพราะพระสิริของพระเจ้านั้นใหญ่หลวง ถึงแม้พระเจ้านั้นสูงยิ่ง พระองค์ก็ทรงเห็นแก่คนต่ำต้อย แต่พระองค์ทรงทราบคนโอหังได้แต่ไกล แม้ข้าพระองค์เดินอยู่ท่ามกลางความยากความลำบากยากเย็น พระองค์ทรงสงวนชีวิตข้าพระองค์ไว้ พระองค์ทรงเหยียดพระหัตถ์ของพระองค์ออกต่อต้าน ความพิโรธของศัตรูของข้าพระองค์ และพระหัตถ์ขวาของพระองค์ก็ช่วยกู้ข้าพระองค์ พระเจ้าจะทรงให้สำเร็จพระประสงค์ของพระองค์แก่ข้าพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ ขออย่าทรงละทิ้ง พระหัตถกิจ ของพระองค์ โอ้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะที่ไพเราะสวยงามที่กษัตริย์ดาวิดได้เขียนขึ้นนะครับนะ เราสามารถแบ่งพระธรรมตอนนี้ได้เป็นสามตอนใหญ่ๆ นะครับนะ ตอนแรกเนี่ยอยู่ในข้อหนึ่งถึง ข้อสองนะครับแล้วก็ตอนที่สองอยู่ในข้อสามถึงข้อหก ข้อสามถึงข้อห้าแล้วก็ตอนที่สามอยู่ในข้อหกถึงข้อแปดนะครับ พี่น้องครับดาวิดเริ่มด้วยขอบพระคุณ พระเจ้าถวายโมทนาขอบคุณพระองค์ด้วยสิ้นสุดใจ สิ้นสุดใจของของกษัตริย์ดาวิดนี่เป็นท่าทีที่ดาวิดปิติยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าเสมอๆเราเห็นว่าเมื่อดาวิดนำเอาหีบพันธสัญญาเข้ามาในกรุงเยรูซาเล็มโอ้ยท่านกระโดดโลดเต้นชื่นชมยินดีมากดาวิดนั้นกับพระเจ้าแล้วท่านสุดจิตสุดใจจริงๆเพราะรู้ว่าพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่และดีต่อท่าน ข้าพงจะร้องเพลงสดุดีถวายพระองค์ต่อหน้าบรรดาพระ นะเขาพระในที่นี้เนี่ยบางทีเราอาจจะเข้าใจว่าเป็นพวกปุโรหิตเป็นพวกเลวีที่ทำ ทำงานอยู่ในพระพลาแต่ว่าตรงนี้อาจจะเป็นไปได้ด้วยนะครับนะเพราะว่าพระพลาเนี่ยอาจจะเข้ามาตั้งในในใน กรุงเยรูซาเล็มตอนที่ดาวิดเป็นกษัตริย์แล้วแต่เนื้อหาของท่านที่เขียนเนี่ยยังเขียนอยู่ในช่วงที่ท่านเผชิญความยากลำบากเพราะฉะนั้นเราก็บอกไม่ได้ว่านี่เป็นการเขียนตอนที่อยู่ในความยากลำบากหรือตอนที่กษัตริย์ดาวิดเป็นกษัตริย์แล้วนะครับนะนะแต่ว่าคำว่าพระนี่อีกความหมายหนึ่งก็อาจจะหมายถึงพวกบรรดาพระราชาต่างๆเพราะเป็นเหมือนคนที่พระเจ้าทรงแต่งตั้งไว้ดูแลประเทศต่างๆในโลกนี้ ข้าพระองค์กราบลงตรงมายังพระวิหารศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ยังไม่มีพระวิหารนะครับนะนะยังเป็นพระพลาของพระเจ้าก็เลยเข้าใจว่าเป็นไปได้ที่ดาวิดจะเขียนในระหว่างที่เป็นกษัตริย์แล้วก็เขียนย้อนหลังถึงพระคุณของพระเจ้าและโมทนาพระคุณแก่พระนามของพระองค์เพราะความรักมั่นคงและความสัตย์สุจริตของพระองค์ นะครับนะพระองค์กษัตริย์ดาวิดนั้นไม่เพียงแต่รู้สึกถึงความรักแต่ระลึกถึงความมั่นมั่นคงในความซื่อสัตย์ในความสัตย์สุจริตของพระองค์ ตรงไปตรงมาและถูกต้องเสมอ พระองค์เพราะพระองค์เชิดชูพระนามและพระวจนะของพระองค์เหนือสารพัดพระเจ้าทรงให้พระนามของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่และ คำตรัสของพระองค์ นั้นเป็นจริงเสมอๆดังนั้นพระนามและก็ พระองค์เองจึงเป็นพระเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดไม่มีสิ่งที่ผิดไปจากสิ่งที่พระเจ้าทรงตรัสล้วนเป็นสิ่งที่ถูกต้องทั้งสิ้น เมื่อกษัตริย์ดาวิดสรรเสริญพระเจ้าแล้วกษัตริย์ดาวิดก็กลับมามองดูที่พระคุณของพระเจ้าที่ทรงให้กับท่านกษัตริย์ดาวิดพูดถึงว่าข้าพระองค์ พระองค์ได้ตอบข้าพระองค์เมื่อร้องทูลในวันทุกข์ยากและเพิ่มกำลังจิตใจข้าพระองค์การเผชิญกับการไล่ล่าของซาอูลที่ดาวิดจนทางอยู่ในถ้ำแต่พระเจ้ากลับเปลี่ยนวิกฤตการณ์ว่าซาอูลไม่ได้รู้เลยว่าดาวิดอยู่ในถ้ำแล้วก็ดาวิดก็ไปตัดชายฉลองของกษัตริย์ซาอูลและทำให้ซาอูลตระหนักว่าดาวิดนั้นไม่ได้อยากจะทำร้ายแต่ดาซาอูลไม่หยุดพระองค์ก็ยังปกปักรักษาการหนีของดาวดาวิดนั้นดาวิดถึงกับหนีไปอยู่กับกษัตริย์อาคีตเมืองกัตนะครับเพื่อให้ซาอูลไม่ไล่ตามไปเพราะกษัตริย์อาคีตกับอิสราเอลนั้นเป็นศัตรูกันแต่ไปถึงที่นั่นเนี่ยก็มีคนพูดว่าดาวิดอันตรายอย่าเอามาอยู่ใกล้กษัตริย์ อาอาคีตนะครับดาวิดก็กลัวมากกลัวจะถูกฆ่าที่นั่นท่านจึงทำเป็นคนบ้าและในที่สุดพระเจ้าก็ให้อาคีตไม่ได้คิดอะไรไล่ซาอูไล่ดาวิดไปดาวิดก็หนีออกมาได้ปลอดภัยเพราะดาวิดพูดถึง ทรง ช่วยทรงตอบและเพิ่มกำลังจิตใจของท่าน บรรดาพระราชาแห่งแผ่นดินโลกจะสรรเสริญพระองค์ และท่านเหล่านั้นได้ยินพระวจนะแห่งพระโอษฐ์ของพระองค์และท่านเหล่านั้นจะร้องเพลงถึงพระบารคาของพระองค์และพระสิริของพระเจ้านั้นใหญ่หลวง พี่น้องครับมีหลายคนเชื่อว่านี่กษัตริย์ดาวิดกำลังพยากรณ์ล่วงหน้าถึงการเสด็จมาขององค์พระเมสสิยาคือองค์พระเยซูคริสต์ กษัตริย์จำนวนมากจะได้ยินเรื่องราวของพระเจ้าและเขาจะสรรเสริญพระเจ้าและเดี๋ยวนี้เราเห็นว่าเป็นจริงตามนั้นโอ้พระเจ้ายิ่งใหญ่จริงๆขอบคุณพระองค์ถึงแม้พระองค์สูงยิ่งพระองค์ก็ทรงเห็นแก่คนต่ำต้อยโอ้นี่เป็น ตอนที่สามช่วงที่สามกษัตริย์ดาวิดนั้นพูดถึงพระคุณของพระองค์ที่มีต่อชีวิตของเขานะพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่และ ห่วงใยคนที่ต่ำต้อยพระองค์ไม่ได้ละทิ้งแต่พระองค์เกลียดชังคนที่โอหังนะและแม้แผ่นดินอยู่ลำบากยากเย็นพระองค์ก็สงวนชีวิตของข้าพระองค์ไว้เราเจอโควิดอย่างนี้ในเวลาวิกฤตอย่างนี้อย่ากลัวครับพี่น้องพระเจ้าจะสงวนชีวิตของเราไว้ดำเนินชีวิตให้ปกตินะครับนะไปฉีดยาฉีดวัคซีนใส่หน้ากากป้องกันนะครับนะแล้วก็ล้างมือบ่อยๆอยู่ห่างไกลกันหลายคนที่ผิดพลาดติดก็เพราะไม่ทันระมัดระวังในสิ่งเหล่านี้แต่เมื่อเรารู้เราระมัดระวังอธิษฐานเสมอๆพระเจ้าทรงเมตตานำพาเรานะครับพระหัตถ์ ขวาของพระองค์ทรงช่วยกู้ข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะพ้นจากความโกรธเคืองของศัตรู นะแล้วก็ข้อแปดสุดยอดเลยครับ พระเจ้าจะทรงให้สำเร็จประสงค์ของพระองค์แก่ข้าพระองค์พี่น้องครับแม้ มีบางคนที่เชื่อพระเจ้าต้องจากไปเพราะโควิด นี่ก็เป็นพระประสงค์ของพระองค์ที่จะสำเร็จในเวลานั้นผมไตร่ตรองถึงบางคนแล้วที่ผ่านมาโอ้ยขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตของเขาและเป็นเวลาที่เขาเหมือนเสร็จงานแล้วจริงๆขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ความรักมั่นคงของพระองค์เป็นนิจและก็สุดท้ายเลยขออย่าทรงละทิ้งพระหัตถกิจของพระองค์ก็คือพวกเรานั่นเองที่เป็นมือที่พระองค์ทรงปั้นมือที่พระองค์ทรงนำมารู้จักกับพระองค์มือที่พระองค์ทรงช่วยกู้ในทุกสิ่งหัตถกิจของพระองค์จะไม่พลาดไปเลยเพราะพระเจ้าจะดูแลไว้วางใจพระเจ้าอธิษฐานด้วยกัน โอ้พระบิดาเจ้าข้าขอบคุณพระเจ้าที่กษัตริย์ดาวิดยืนยันว่าพระหัตถกิจของพระองค์นั้นจะยังคงอยู่เพราะพระองค์จะทรงปกป้องเราทั้งหลายทุกคนขอบคุณพระเจ้าขอสอนข้าพระองค์ดำเนินชีวิตในเวลาวิกฤตเหมือนกษัตริย์ดาวิดที่รู้จักหนีรู้จักหลบหลีกและก็ภัยมาถึงเขารู้จักอธิษฐานและพระเจ้าก็ช่วยกู้เขาหลุดภัยออกมาขอพระเจ้าช่วยเราวางใจในพระองค์และเดินกับพระองค์อย่างมั่นคงทูลขอทุกสิ่งนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องครับให้วางใจพระเจ้าพระเจ้านั้นทรงช่วยกู้คนจำนวนมาก ให้เดินในวิถีที่ยิ่งใหญ่ได้พระเจ้าจะดูแลและช่วยกู้ท่านครับขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ